สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้าวันนี้เชฟใหญ่เด้อจ้านี่ลงมือทำกับข้าวกับข้าวเอง
วันนี้จะแกงเห็ดเด้อจ้ะเด้ออันนี้เครื่องก็เหมือนแบบทุกที่เลยเนาะจ้ะนี่ เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะก็มีหัวข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็เมลี่นะโขเอโขลกพริกกับไอ้กระเทียมปนกันเลยจ้ะจะใส่ลงใส่ลงไปเลยเด้อจ้ะเด้อ
หม้อน้ำก็เดือดแล้วจ้ะ
อยู่ว่างๆก็เลยตั้งนั่นทำ คอยเขาเลยจ้ะอ่าใส่ลงไป เมลี่ก็จะใส่นั่นเครื่องไปเลยเนาะจ้ะเนาะอันนี้เกลือเด้อจ้ะเด้อนี่ จะไม่อันนั้นก็ใส่เกลือไปเลยจ้ะไม่เอาน้ำปลา จะใส่ไปทีเดียวเลยเครื่อง อันนี้ก็ ผงนัวนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ประมาณนี้จ้ะ ใส่ลงไป ต้มเห็ดเนาะจ้ะมันก็ไม่ค่อยมีเครื่องอะไรมากมายเนาะจ้ะเนาะก็มีแค่ นี่เองอันนี้ก็เห็ดที่น้องแนนกับลูกโยเขาไปหามาเด้อจ้ะนี่
อันเมื่อวานใช่ไหม
อันเมื่อวานนี่จ้ะ
พอดีเมื่อวานนี่พี่โยก็ไปหามาเด้อจ้ะ
เย็นนะจ้ะเลยคำเลยไม่ได้ทำไมก็เลย
ไปป่าเห็ดตะไคร้ล้วนจ้ะเป็นป่าใหม่เนาะที่ว่านั่น
นึ่งเอาไว้ อ่าเอาลงไปเลย มันสุกแล้วก็แค่นั้นแล้วก็ไม่นานหรอกจ้ะเนาะแต่มันก็ได้กินแล้วจ้ะนี่นะมัน สุกๆนั่นแล้วโคเหลวมัน นั่นเอาไว้ วันนี้น้องแนนก็ไปหาไม่รู้ว่าจะได้ไหมจ้ะนี่หรือวันนี้นั่นเลยเมลี่อาสาแกงเองวันนี้
จากนั้นเมื่อวานนี่ก็ได้ประมาณสี่โลนะจ๊ะก็ขายโลละสองร้อยก็ได้จ้ะเห็ดตะไคร้ล้วนๆเลย
อ่ะเดี๋ยวก็รอให้นั่นเลย
ทั้งจุ่มทั้งดอกผสมกันไปจ้ะ
ดูน่ากินเด้อจ้ะนี่ วันนี้น้ำใสๆจ้ะ
เดี๋ยวรอมาดูอีกทีนะจ๊ะว่าแมรี่จะมาใส่อะไรเพิ่มเติมนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวอีกน่ะจะได้อะไรอีกเด้อจ้ะเด้อ
ช่วงที่พี่โยรอแมรี่ ไอ้ แกงเห็ดอยู่นี่พี่โยก็เลย พามาดูนี่นะจ๊ะแมรี่ห่อข้าวต้ม ข้าวต้มมัดนะจ๊ะนี่ ข้าวต้มมัดใส่กล้วยนะจ๊ะนี่ ตาหอมดีจ้ะนี่เปิดฝาหม้อมานี่ลอยยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยจ้ะนี่ลอยแมรี่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งนะจ๊ะต้มเลยนะจ๊ะนี่ ต้มข้าวต้มนะจ๊ะข้าวต้มมัดใส่กล้วยจ้ะ อืม หอมแท้ สงสัยแมรี่จะให้น้องนิ้งเอาไปขายกับโรงงานเลยจ้ะ ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหายรอดก่อนจ้ะแต่ว่า ว่าน้องนิ้งจะเอาไปกับพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะนี่ จ้ะเดี๋ยวรอดูแมรี่ แกงเห็ดต่อเนาะ หม้อแกงแมรี่ก็เดือดแล้วเด้อจ้ะนี่
อ่า ห่วยห่วยเลยจ้ะเดือดห่วยห่วยเลยทีนี้อันนี้ก็ใส่ใบโหระพาเนาะจ้ะเนาะเมลี่ว่าจะลองใส่ไอ้น้ำปลาร้าได้จะเชื่อจะจะลองเอาน้ำปลาร้าใส่เคยจะทำแต่แบบน้ำใสๆดู วันนี้เมลี่จะเอาไอ้
ลองชิมก่อนเลยนะใส่เกลือไปด้วยแล้วนะ
ปลาร้าใส่ น้ำปลาร้าก็ไม่ค่อยเค็มมากเท่าไหร่นะ เราตักชิมดูจะมีก่อน โอ้ชิมก่อนจะนิดจะนิด ยังพอใส่ได้ยังใส่ได้
เอาพริกมากินกับแหนมเด้อเด้อ
อันนี้ก็เลยปลาร้า เมลี่ซื้ออันตัวเข้ามาเดี๋ยวจ้ะทีนี้ก็เลยเอาน้ำมันมาต้มไปใส่ตำส้มกินจ้ะ อันนี้ก็จะใส่ ต้มเผ็ดจ้ะ สองโจร ตุลพี เป็นครั้งแรกจ้ะที่จะเอ่อต้มใส่ปลาแต่ว่าน้องแนนวันนั้นต้มไม่ที่ทำแบบเหมือนแกงเปื้อก็ใส่อยู่จ้ะแต่อันนี้เป็นแบบว่าน้ำใสแต่ว่าอยากลองใส่ปลาดูจ้ะ อ่าอันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วจ้าไปเด้อจ้ะกินแกงเห็ดเด้อก็ไม่ดีเด้อจ้ะเด้อยั่วๆจ้าแซ่บๆจ้า
มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่ วันนี้มีเมนูอะไรเด้งน้อนี่
ต้มเห็ดรวมค่ะ
อ้าวอะไรให้ได้
แหนมเห็ดค่ะ
<laughs>
น้ำพริกค่ะ
อ่านี่ก็บีบมะนาวไปเลยจ้า
บีบมะนาวเลยค่ะ
เอาน้องแก้มคุณเลยค่ะ
แม่
แม่ไปแก <laughs> เวลาที่จะตักเอาตอนทำไมยังไม่เห็นบอกกับแม่นะเนาะ ใส่หน่อยก่อนเลยเดี๋ยวจะเกิดจะนั่น
เดี๋ยว
มากิน
คนตอนเฮ็ดเพาะนี้ก็
อืมเอาเอานี้จ้ะเอาตอนนี้ก็นี้ก่อน
มากินข้าวกับแก่นจ้า
มาจ้ะเด้อมากินด้วยกันเด้อจ้ะเด้อแซ่บๆจ้า วันนี้
เจ๊ อืม
สวัสดีจ้ามาจ้ามากินข้าวกับพี่โย
แมวเต็มมากิน
วันนี้พี่โยจะพามาดู แหนมเฮ็ดที่ว่าน้องแนนทำเลยจ้ะพี่โยจะมารีวิวกินเลยว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวพี่โยแกะก่อน แกะยากอีก
เอาถั่ว
รูดปืดรูดปืด รูดปืดรูดปืดนี่
อืม
อู้มันไม่ไหลเอาเจาะมากเลย
เป็นยังไงเนาะแหนมเฮ็ดนี่เป็นยังไงเนาะ
รสชาติ
นี่
แต่ว่าพี่โยก็ลองชิมแต่ว่าตอนนั้นมันยัง
แก้มเอาแตงมันหลุด
รสชาติมันยังไม่ค่อย
ไม่เอานี่
นี่หนูได้อันนี้มาด้วยป้าค่ะ
โอ้
น่ารักตะเมะตะเมาะ
อืม น่ารักไปหมด
อืม
อาจจะให้พี่โยชิมก่อน
ดี
แหนมเป็นยังไงรสชาติเนี่ย
ผ่านหรือไม่ผ่าน
รอด
เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตครับ
นี่ไงอันเมื่อวาน
อืม
จิ้มเลย
เดี๋ยวที่ให้น้องตรงกลางแช่ไว้นั่นไง
เนี่ยปากกินอันนี้มันลุดออกมาให้โดยเฉพาะ
ดูหน่อย
พี่โยกินกับเม็ดลูกโดดดา ชิมก่อน
แต่ต้องกินนะ
เอาลองก็ลองลูก
ลองก็ลองก็ลูก
เฮ็ดมันก็สุกแล้วเราต้มเลยเดี๋ยวลูก
ชิมนิดนึง
เพื่อจะตอนเช้า
อืม
อืมแซ่บจ้ะ
กระเทียมเต็มๆ
แม่ยายเอาใส่ไป
ตอนกระเทียมเองไม่อยากบอกให้ลองกิน
<laughs> แซ่บจริงๆไหมล่ะ แซ่บบ่ล่ะ
อ้าวในเฮ็ดนี่
กดตักได้แต่ตอน ตักได้แต่ตอนกระเทียมเนาะไม่ได้ตอนเห็ด
หนูก็ดูไปอะไรแบบไหนเฮ็ดไหนกระเทียมหนูก็ตักดูก็ดึงไปเลยลูก
เห็นแล้วจะไม่บอก
ผมพอ นั่น
มันเป็นกระเทียมไม่ใช่ดอก
กินกระเทียมเยอะ
อร่อยจ้ะทานเลยจ้ะนี่ใครอยากทำกินตามอาจจะไปทำกินได้เลยจ้ะ
ไม่ใช่กินตอนเยอะอ่ะเต็มเต็มคาราเบลเลย
อืม
เต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหนูจะให้อะไรยาย
จะให้อะไรคะ
รสชาติกำลังพอดี
โอ้ยดูไห้ดูเนาะ ให้ตามอายุเลยเนาะ
รัก ใช่รักยายอันนี้ก็
เออ หลักยายให้ตามอายุเลยใช่ไหม
กินกับลูกโดดก็แซ่บจ้ะนี่
อันนี้ อันนี้รักป้า
ขอบคุณค่ะ
นี่หลักยายให้ตามอายุเลยให้เฮ็ดเขา ให้เฮ็ดเขายายเว้ย
ไม่ใช่เขา
เฮ็ดเขา
ต้องหาให้รักแม่ก่อนรักแม่
อืมรักแม่ก็เฮ็ดสาวๆนี่
อืมหาย รักแม่
แซ่บ
อืม
พี่โยเทใส่ชามเลย ของแก้มก็มากินอยู่แล้วแหละ
มีใครอยากกินอีก
พี่โยจะเอาไอ้ ถ้วยใส่
น้ำซุปใช่ไหม
น้ำ ต้มเห็ดว้ายตายแล้วอะไรเนี่ย
อ้าว
เต็มชามเลยค่ะคุณหนู
โอ
จะเอาก็ตักไป
้
หนูแก้มปอง
ตักเอาปะ
เดี๋ยวค่อย
เอา
อ่า
ตักเอาช้อนเดี๋ยวป้า
เราชาแล้วป้าก็กิน
ให้ป้าซิม
จะตักป้าจะตักช้อนป้าอ๋อ
อืม
ป้าจะได้อร่อย
อืม
อืม
แม่เจ้าอาย
จะโชนมาจากอันนี้
เดี๋ยวก็เอาช้อนจะเองเลยก็ได้ตัว
อาจจะเผื่อใครอยากกินด้วยเนี่ย
คุณนี่เนี่ยต้องห่อต้อง
ตรงนี้นะอร่อยป้าใจ
อืม
อืม
น้ำต้มเห็ดก็แซ่บจ้ะ
เคย
อืม
มาอยากคำแรก
เอาเปรี้ยวเดี๋ยวอร่อย
ตรงเนี้ย ขนลุกตรงเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ไหนลองลูกโดดตะกี้ดูว่าจะโดดไหวไหม
มันมันปวดเลยมันพอมันแบบเหมือนเกือบๆมาเนี่ย
ไม่เผ็ดดอก
พี่กระเด็นเอาเลยเสบไหมโน่นนี่เนาะ
ยายก็อย่าไปเจ็บอย่างนั้นสิ
อะไรจะไปทำยังไงเราต้องเตะเตะมันออกดิ
เอาเสื้อ
เสื้อยิงป้ายยิงเต้นมากใจเลย
เอาเสื้อชุบๆเอา
อืม
มันถึงดอกเห็ดอ่ะ เห็ดอันดอกเขียวอ่ะ
อืม
เป็นมันเขาเนาะเขาเนี่ยมีอยู่นะ
เห็ดเห็ดมันนิ่มละมุนมา
เฮ็ดอะไรนะ
ก
ไอ้ดอกเขียวคือจะใครคือดำๆมันคำนะ
เนี่ยเห็ดอะไรอะ เห็ดอะไรอะ
นั่นแหละ
เย้ อยากกินมานานแล้วแหละ
แซ่บบ่จ้า
ยังไม่ได้กินเลย
มาเด้อจ้าเด้อมากินเขาก็ไม่รีเด้อจ้าเด้อ
<laughs> อืม มากินต้มเห็ดกับน้องแก้มจ้า
อืม
แซ่บๆเลยจ้า
มันตั้งหลายดอกมันจะไม่เห็นไม่เห็นสักดอก เห็ดเขียวน่ะ
ไม่ใช่มันหดมดรส
เดี๋ยวไปนู่นนู่น
เอาไปอันนู้นได้ไปไอ้ใจอันนี้ไม่กี่ดอกหรอก มันก็กินกินคือให้จะใครเลย
ยังไม่ล่างไงเป็นล่าง ล่างล่างแบบ เป็นชุดน่ะ
เห็นแล้ว
ล่างเด็กไว้ข้างนอก
เอาไปให้แม่นาย ยาย
ไปได้แต่ล่าง
สองสาวอ่ะ
ไม่คนของที่จะ
ใครแล้วคนเอาไปให้
ชายหญิงสองคน
ไปเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นไปเอา ก็มึงไปหาดินว่าไม่เอาคืนไป อร่อยอร่อยจ้า กินด้วยกันนะเด้อมาเลยคนไหนยังไม่กินเขาจ้ะ
เวลาพวกเนี่ยเปรี้ยวเปรี้ยวเนาะ เค็มไป
น้ำเถอะ
นั่นใจนั่นนี่นะ จะถูกตรงชุดเนี่ยมองเลยแหละน้ำมันมาถึง
นะ เนี่ย เออเกี่ยวอย่างอื่นเช็ดฟันเลยครับ
นี่แหละที่หนูจ้องไว้ตอนที่
อืมไปถูกแบบนี้
ตักออกมาจากหมอ
เอาไม่ละยายเนี่ยเนี่ย
มีจ่องไว้ด้วยเนี่ย
หน่อย
อ้าว
ยายต้องยายต้องเอาอันนี้วะ หายายก่อน ไหนวะ
มันจะเป็นคนมันจะแตกนะเพชร
อืม
ไหนอ่ะอืมอันนี้รักยาย
แหนมเห็ดอร่อยจึงจ้ะ
นี่จ้า
ถ้า เอฟ ซี คนไหนมีเห็ดอยู่ไหนก็ทำได้
ขอบดงค่ะ ขอบดงนะคะที่รักยาย
ค่ะ ค่ะ
จิกบานยายม่อมใช่ไหม
ใช่ แต่ตลาดพัดอร่อย
เมื่อกี้กินน้ำตอนวักน้ำเลย
มันออกมีแต่รสเปรี้ยวเลยขึ้นมาเลย
มันทำเสร็จแล้วใส่ถังน้ำแข็งไว้เลยไงมันเลยไม่เสีย
แล้วก็ เหมือนเป็นตาขึ้นบอกให้เอาไปกรอบใส่ไข่ มันเหมือนแหนม
จะจะ จะโอเค
แต่คือหมูมาทำแหนมกินเนี่ย
นะ
หนังตัดอืม
ทำใส่กรอกสิ
โน่
แหนมไม่อร่อยใส่กรอกอร่อย แหนมหมู อืม โอเคกลมกล่อม
อืม
ไอโนโอเค
ใจที่ที่จะทำน่ะก็จะเอาหมูสับมาใส่ด้วย
จะเป็นเฮ็ดนางป่าที่เป็นนั่นเออมันเป็นนั่นอีกอย่าง
มันก็รสชาติไปคนละอย่างมันก็อันนี้
อืม
เพราะเฮ็ดนางป่ามันจะดอกมันจะเหนียวกว่านี้ไหมล่ะนี่ดอกมันกินมันดอกมันนุ่มไปเลย
ยายรับตาแล้วยกชามขึ้นมา
ฮะ หืม
รับตาแล้วยกชามขึ้นมา
โอเค ว้าว เต็มใจใช่ไหม
ใช่ แล้วแม่ก็ทำไมไม่ให้แม่บ้างเลย
อืมแม่กินเลยแล้ว
ข้าวจักหน่อยหนึ่งไม่ต้องเยอะ จักทัพพีหน่อยๆ
แม่ไม่กินบ่อยเกิน
จากที่จริงบัดใส่น้ำปลาร้าไม่ต้องบีบมะนาวก็ได้นี่น่ะ แกงเผ็ด พอมันบีบมะนาวแล้วมันเลย
เป็นอีกนั่นนึง
รสชาติยังไงไม่รู้แล้วมันเปรี้ยวมะนาวเผ็ดฟันเลย
เอาน้ำมาใส่
แต่
มันเป็นจุดๆนะลูกจุดเบิ่งก็ไม่เปรี้ยว
โห
แต่คนแต่
ก็ตักมาในถ้วยสดจากถ้วย
อืม
มันจะเป็นจากจุดไหนเนี่ย
เปรี้ยว
แต่คนแต่คนนี้ชอบ
มันไม่มันไม่ถูกเฮ็ด แม่กินก็เฮ็ดไม่เปรี้ยวจักอันเลย
น้ำมันน่ะนะเปรี้ยว
น้ อืม
ไม่ได้ว่าตัวเฮ็ดเปรี้ยวน้ำมัน
อืมอืมให้ไปตักเอามาใหม่เลย
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอะไรคะ ข้าวเหรอ
เอา น้ำน้ำน้ำ
เอาเข่านี่
น้ำน้ำน้ำ
เอาเข่าใส่หรือเข่าครัว
เอาทั้งสอง
เอาได้จัดไป อ้าว โอ้ยสงสัยหมุดมันกัดยายหรือเปล่า
เขา อืม น้ำ น้ำ
น่ะน้ำแห้งนี่
น้ำ น้ำถูกวิดหมดแล้วว่ะ
อืมเอาอีกไหมล่ะ
ไม่ต้องก็ได้นะ
เอาคนหนูผิดมาแล้วก็ไม่ต้องแล้วเว้ยคนอื่นก็ไม่ได้สดเอง
อ้าวอืม มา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 เดี๋ยวยายแกะ
มัน เรื่องขอ
มาตักครับ
นั่งนั่งขอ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 
ไม่จะช่วยวิทย์จะได้เห็นตอน
ใช่ช่วยวิดจะได้เห็นต้นต้น
อืม อ้าวโอเคแม่ยายสอนมา ถูกไหมแบบโอเคแม่ยายสอนคืออะไร
ไม่รู้
แต่ว่าภูผาชันทำไมยังหืนเฮ็ดหืนแบบหืนหมอถูกเฮ็ดเลยหรือเปล่า
ภูผาชันเหมือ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 นสับเต่าไหมหรือไม่เก็ตตัวนั้น
อ่า มะนาว
เดี๋ยวจะเห็น เป็นกระดินหรือเปล่า
เข้าไป
แต่นี่มันไม่เห็นหรอก
ต่อ
อันนี้ไม่ต้อง
ต่อ ต่อ ต่อ
เออ กะละมังที่สองตามมาติดติด
แม่ต้องบีบแต่น้องแก้มบีบ
อ่าน้องแก้มโฉบน้องแก้มก็บีบไปเลยจ้า โอ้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 
เออ
โอ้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 
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี่พี่โยลองสดแบบที่ว่าไม่ได้บีบน้ำมะนาวก่อนดีกว่า
อุ๊ยยายหนูรักยายอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเอาไปเลย
อามี
ย้ายเขี้ยวไม่รอด
ไม่ใช่มันมันจะไปไหน
นี่น้องแก้มเอามานี่นะไม่ป่าตักเจอแต่นี่ไม่ได้ตั้งใจตักเลยนะเนี่ย
เลยนี่นะ
ไปก็ป่าไม่เลย
ต้อง ตักโซนนี่แหละ
โอตาตูนตูนนี่ว่าจะมามุมนี่ทำไมยังไปมุมนั่นเนาะ <laughs> เล็งมาแล้วนะว่าไปไปมุมนี่ทำไมยังไปมุมหนุ่นหมดโอ้โห
ขาเห็ดโคน
ขาจริงคนขาจริงคน
เฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยขโมย
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเอาทั่ว
อ๋อน้องแก้มเอาแต่ตุ่มก็พอละลูก
เออ
อยากกินขาคนอ่ะ
เอาเลยตามถนัด
ขาจริงคน
ตามสะดวกนะจ๊ะ
ถ้า
แม่น้ำลวกผักสะเดา
ใส่น้ำปลาร้าแล้วไม่ต้องบีบมะนาวก็อร่อยนะ
รู้จักไหมอีที่นี่ค่ะแบบน้ำลวกผักสะเดานี่
ขอน้ำมาลวกผักสะเดา ก็ต้มน้ำแล้วเอาผักสะเดาใส่ อืมเหนียว
พอมันจะทำให้แบบดูรสชาติปลาร้าเลยนะ
มันจะตัดกัน
มันจะ
มะนาวก็ปลาร้า
พอมะนาวมันกลายเป็น มันเป็นมันไม่ใช่น้ำใส
โอเคชิคกี้พาย อืม
ต้องแต้มเนี่ยบีบมะนาว
มันเป็นชอบ
มันไม่โอเคเลยอ่ะ โอเค คนคนคนเลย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 
อืม
เฮ็ดให้กินเด้ออันนี้ วัด
ข้าวต้มครับ
ต้องหาเฮ็ดนางป่าแล้วมาทำแต่ใส่หมูด้วยจักหน่อย
ข้าวต้ม เอ เอสเอ็มอาร์กินข้าวต้มใส่เห็ดค่ะ นี่
สอนลูกค้าปาก
ใคร
ตาย
<laughs> นี่ก็ดีกว่าแต่ไทย
จะดึงสอนออกมาสอนรุดมือคาอยู่กับปากเลย
ทุกคนได้กินเห็ดขานหมดเลยเพราะว่าเศษมันติดมาจาก ใช่ไหม
ว้าว
อะไร
ว้า
<laughs>
วอุ้ยมันมันไม่มา หาฉันเลย
แต่มันจะมาหายาย
อืม ยายต้องกินเป็น
อืม
<laughs> กินปั๊บยายเอาเข้าปากปุ๊บหายไปทางไหนล่ะจะไม่แต่ไม่เข้า อืมอืมมัน
ละลายไปในปาก
มันกรอบมาก
เสร็จโจร
มันตุ่มเพชรตะไคร้เลยไม่กรอบ
อ้าว ยายยังไงมันก็หายไปในปากอันอันสูงนั่นน่ะ
<laughs> มันไม่หายไปในปากแต่ไปไหนนะ
พอใส่ปากมันจะไม่หายไปไหนล่ะ
มันไม่หายไปในปากแล้วมันจะหายไปไหนล่ะคุณหนู
เขา อืม
แซ่บแซ่บไปอีกหนึ่งมื้อ
กินได้เลย
คุณหนูเด็กหญิงแขไข ได้ไหมคะ
แม่ หนูเปลี่ยนชื่อแล้ว
กินอะไรคะ
เด็กหญิงแท้ระเบิด
อืม เดี๋ยวจะ
<laughs> นี่
งั้นเดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับเหม็นเนี่ย
ไม่เอา อืมยายแหละ
หนูจะไปแตะระเบิดแล้วยายก็จะส่งหนูไปอยู่กับเขมรเนี่ย
ก็ไปช่วยดูระเบิดไง
เขาอิ่มกันหมดแล้วนะหนูมันจะแถไถอ่ะ
ไม่
ยายจะกินเฮ็ด
กินต่อ
กินเฮ็ดเปล่า
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะนี่แหละบ้านพี่โยก็เป็นแบบนี้แหละเพราะว่าหาอะไรมาได้ก็ทำกินตัวนั้นนะจ๊ะขายไม่ได้ก็มาทำกินเองนอกจากส่วนมากก็ขายไม่ค่อยได้นั่นแหละเพราะว่าเขาก็มีหากินเหมือนกันจ้ะก็เลยต้องต้มเอาไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นใส่อะไรไว้แช่ไว้ทำกินเวลานึกหิวขึ้นมาก็อร่อยเลยจ้ะแกงเห็ดนี่พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพี่โยและครอบครัวนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
สวัสดีจ้า หลักเด้อจ้าเด้อ